สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2021 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีประเด็นและปัจจัยอะไรที่น่าติดตามกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นและตลาดการเงินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ โดย ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยมีปัจจัยกดดันมาจากการปรับฐานนะครับ จากแรงเทขายทำกำไรระยะสั้น หลังจากที่ ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วละจนมาถึงสัปดาห์แรกของปีที่ผ่านมานะครับ ประเด็นถัดมานะครับเป็นเรื่องของความกังวลต่อความเคลื่อนไหวทางการเมืองสหรัฐนะครับในช่วง 10 วันสุดท้ายของการบริหารภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับโดยนักลงทุนเนี่ยอยากจะจับตาดูก่อนนะครับว่าในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจเนี่ยจะมีเหตุการณ์วุ่นวายหรือรุนแรงอะไรขึ้นมาหรือเปล่า ถัดมานะครับเป็นการนักลงทุนเนี่ยอยากรอดูพัฒนาการของการกระจายวัคซีนนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนธนบัตรสหรัฐนะครับก็ เรียกได้ว่ายังอายุ10ปีเนี่ยเรียกได้ว่ายังปรับตัว อยู่ในระดับประมาณสัก 1.1% อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ในระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ระดับ 1.18% นะครับแต่ว่าก็มีการย่อตัวลงมาแต่ก็ยังทรงตัวได้แถวแบบ 1.10% นะครับทั้งนี้นะครับ ตลาดการเงินนะครับเริ่มมีการพูดถึงเรื่องการปรับลดอัตราการฉีดสภาพคล่องของเฟดนะฮะหรือการ ลดการ QE อะไรประมาณนี้นะครับที่อาจจะมาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับสุดท้ายนะครับเป็นช่วงปลายสัปดาห์นะฮะ ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะคุณโจไบเดนเนี่ยได้ประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับมูลค่า 1.9 ล้านล้านเหรียญนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขในระดับเดียวกับที่ตลาดคาดไว้นะครับมันเลยไม่ได้ช่วยให้เซนติเมนต์ของตลาดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนักนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงโดยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยลบไป 0.9% S&P 500 บวกลบ 1.5% แล้วก็ NASDAQ 100 ลบไป 2.3% นะครับก็เรียกว่าปรับตัวลดลงกันทั้งหมด เลยเป็นการปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 4 สัปดาห์ติดต่อกันนะครับพวกหุ้นในกลุ่มพลังงานอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ผู้ให้บริการสาธารณูปโภคนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับส่วนหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคและก็สินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยปรับตัวลดลงกันทั้งหมด ตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับดัชนีสต็อก600เนี่ยปรับตัวลดลงไป 0.8% นะครับหุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย เทคโนโลยีและก็สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับปรับตัวลดลงนะครับส่วนหุ้นในกลุ่ม healthcare ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือและก็ขนส่งนะครับสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ถัดมานะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวกันอย่างผสมผสานนะครับตลาดหุ้นจีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากนะฮะเริ่มปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง 2.5% นะครับปัจจัยหลักก็มาจากการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ถูกกดดันในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็หุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นและก็อินเดียนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นส่วนใหญ่ดัชนีนิกเคอิเนี่ยบวกขึ้นมาได้ 1.4% ส่วน Nifty 50 บวกขึ้นมาได้ 0.6% นะครับสำหรับตลาดหุ้นในเอเชียนะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสถาบันการเงินและก็น้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่ มาที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนโดยราคาทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวลดลงไปอีก 1.1% นะครับจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น โดยดัชนี US Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.76% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันราคาทองคำนะครับก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ทรงตัวที่ระดับ 1.1% มาอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเด็นที่นักลงทุนควรจะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับก็คือเป็นเรื่องการเข้าพิธีสาบานตนเพื่อรับตำแหน่งของคุณโจไบเดนนะครับและความเคลื่อนไหวทางการเมืองของสหรัฐ ถัดมาเป็นเรื่องของผลการทดลองวัคซีนนะครับของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในระยะที่3ถัดมานะครับเป็นเรื่องของการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของประเทศจีนนะครับที่คาดว่าน่าจะเติบโตได้ดีสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางยุโรปและก็ญี่ปุ่นนะครับที่ตลาดคาดไว้ว่าน่าจะคงดอกเบี้ยที่ระดับเดิมแต่เราก็อยากฟังคอมเมนต์เขานะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจในยุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยมีพัฒนาการไปในทางด้านไหนนะครับ มาที่ตลาดหุ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างในเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับมีเพียงตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ยุโรปก็ปรับตัวลดลงนะครับดัชนีพวก ประเทศเศรษฐกิจสำคัญนะครับอย่างพวกเยอรมันหรือพวกอังกฤษฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะครับก็ปรับตัวลดลงกันระดับประมาณสัก 1% ขึ้นไปกันแทบทั้งหมด ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีประเด็นและปัจจัยอะไรที่เข้ามา ทำให้ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางแบบนี้นะครับมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อน ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงนะฮะดัชนีหลักทั้ง3เนี่ยปรับตัวลดลงกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 100นะครับโดยดัชนี S&P 500 และก็ NASDAQ 100เนี่ยปรับตัวลดลงใกล้เคียงกันที่ระดับ 0.7% นะครับส่วนดาวโจนส์เนี่ย ลบไปประมาณสักเกือบๆ 0.6% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ผู้ให้บริการสาธารณูปโภคและเฮลท์แคร์นะครับสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่ว่ากลุ่มน้ำมันนะครับสถาบันการเงินและก็เทคโนโลยีนะครับปรับตัวลดลง ในช่วงเช้าวันศุกร์นะครับตามเวลาในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าช่วงค่ำๆของสหรัฐในคืนวันพฤหัสนะครับ คุณโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยได้ออกมาประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมูลค่า 1.9 ล้านล้านเหรียญที่มีชื่อแผนว่านะครับ American Rescue Plan นะครับ ซึ่งแผนนี้เนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับมันเลยไม่ได้ส่งผลบวกเพิ่มเติมต่อตลาดนะครับโดย ในตัวนโยบายกระตุ้นตัวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการช่วยเหลือคนอเมริกันเพิ่มเติมอีกประมาณสัก 1,400 เหรียญแล้วก็สิทธิประโยชน์สำหรับคนว่างงานเพิ่มอีก 400 เหรียญต่อเดือนอะไรประมาณต่อสัปดาห์นะครับไปจนถึงเดือนกันยายนปี 2021 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เข้ามากดดันนะครับเป็นการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนธันวาคมนะครับปรากฏว่าหดตัว 0.7% เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับหดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ติดลบ 0.2% นะครับก็นี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่ว่ามันก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีนะครับคือตัวเลข การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือ Industrial Production ประจำเดือนธันวาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ดีถึง 1.6% นะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าดีกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรเลยที่ 0.5% นะครับ แต่ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นสัปดาห์ที่ปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้4สัปดาห์ติดต่อกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแทบทั้งหมดเลยมีเพียงตลาดหุ้นฮ่องกงเท่านั้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับที่ปรับตัวแรงที่สุดลดลงแรงที่สุดก็คือตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับโดยดัชนีคอสปีของเกาหลีเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 2% เลยทีเดียวนะครับพวกหุ้นตัวใหญ่ๆอย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์ยานยนต์เทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับปรับตัวลดลงแรงกันทั้งหมดนะครับแล้วก็นักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิออกมาเยอะด้วยขายออกมาถึง เกือบ820ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับก็หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แรงในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนจนถึงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มมีการปรับฐานลงมานะครับ ถัดมานะครับตลาดหุ้นจีนนะฮะ CSI 300เนี่ยปรับตัวลดลง 0.2% นะครับก็เป็นการปรับตัวลดลงเป็นวันที่3ติดต่อกันนะครับดัชนีเนี่ยเคลื่อนไหวผันผวนนะครับโดยปรับตัวอยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่ในตลาดภาคเช้านะครับแต่พอเข้าตลาดภาคบ่ายเนี่ยก็ปรับตัวลดลงแรงเลยนะครับแป๊บเดียวในลบไปมากกว่า 1% แต่ว่าในช่วงท้ายตลาดนะครับ ตลาดหุ้นจีนก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตลาดเนี่ยฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเลยจนมาอยู่ในแดนบวกได้สั้นๆด้วยนะครับก่อนที่จะมาปิดในแดนลบแต่ก็ปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยลบไปเพียง 0.23% เท่านั้น ปัจจัยหลักที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นจีนนะครับมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศจีนนะที่มันขยายตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับถึงแม้ตัวเลขมันยังต่ำอยู่แต่ก็มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับโดยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันล่าสุดเนี่ยอยู่ที่144รายนะครับ จาก138รายในวันพุธนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อจำนวน90รายเนี่ยมาจากมณฑลเหอเป่ยที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงปักกิ่งนะครับแล้วอีก43รายเนี่ยมาจากมณฑลเฮหลงเจียงนะครับที่อยู่ติดกับประเทศรัสเซีย ก็ปัจจัยเหล่านี้นะครับก็เลยเข้ามากดดันนะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของการปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับที่ปรับตัวลดลงกันหมดตามดัชนีตลาดล่วงหน้าอย่างดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่ปรับตัวลดลงมากกว่า 150% โทษนะครับ150 จุด ถัดมานะครับพวกหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยปรับตัวลดลงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พวกหุ้นในกลุ่มสินค้าเทคโนโลยีก็ปรับตัวลดลงกันไปส่วนใหญ่นะครับส่วนหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินอย่างพวกประกันพวกธนาคารอะไรพวกนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กันได้ดีนะครับนักลงทุนต่างชาตินะครับยังคงซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นจีนต่อเนื่องอีก180ล้านเหรียญนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะตลาดจะขึ้นหรือลงนะครับนักลงทุนต่างชาติก็ยังใส่เงินเข้ามาในตลาดหุ้นจีนต่อเนื่อง ถัดมานะครับเดี๋ยว ผมขอไปที่ตลาดหุ้นยุโรปเลยนะครับตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปรับตัวลดลงเช่นกันและปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงด้วยนะครับโดยดัชนีสต็อก600เนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 1.01% นะครับ ปัจจัยหลักที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมาจากความกังวลในเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับหลังประเทศเศรษฐกิจชั้นนำเนี่ยในยุโรปนะครับมีการขยายเวลาล็อกดาวน์ออกไปนะครับทำให้เขาคาดว่าพวกตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆแรงต่างเนี่ยมันน่าจะฟื้นตัวแบบชะลอตัวลงนะครับถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศจีนนะครับ ที่เป็นคู่ค้าสำคัญนะครับรุนแรงมากขึ้นตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างที่เรียนไปตะกี้นะครับมันเลยทำให้ยุโรปเนี่ยเกิดความกังวลขึ้นมานะครับพวกหุ้นเกี่ยวกับสินค้าหรูหราอย่างพวกหลุยส์วิกตองพวกคริสเตียนดิออร์เนี่ยปรับตัวลดลงในระดับมากกว่า 2% กันทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากจีนเนี่ยมันเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของพวกสินค้าหรูหราอะไรพวกนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณโจไบเดนนะครับว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบด้านบวกต่อตลาดนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขนี้มันเป็นไปตามที่ตลาดคาดไว้แล้วก็ตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปก่อนหน้านี้ละนะครับจากความคาดหวังในเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคของประเทศฝรั่งเศสนะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับประจำเดือนธันวาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ 0.2% นะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 0.1% ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับถ้าในยุโรปเริ่มมีตัวเลขเงินเฟ้อที่เริ่มขยับขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นปัจจัยบวกนะครับถัดมานะครับรัฐบาลของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับประกาศลาออกกันทั้งคณะนะครับเพื่อรับผิดชอบ การบริหารงานที่ผิดพลาดนะครับกรณีที่ กล่าวหาหลายครอบครัวนะครับหลายพันครอบครัวเลยนะครับว่าโกงสวัสดิการการเลี้ยงดูเด็กนะครับทำให้ผู้บริสุทธิ์หลายครอบครัวเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายนะครับเขาก็เลยลาออกเลือกตั้งกันใหม่ไปเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของราคาทองคำราคาทองคำเนี่ยมาปรับตัวลดลงแรงในช่วงสุดสัปดาห์นะครับโดยปรับตัวลดลงไปเกือบ 1% เลยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงไป 0.96% นะครับโดยมีปัจจัยกดดันมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่เร่งตัวในการแข็งค่าขึ้นมาโดย US Dollar Index เนี่ยปิดไปที่ 90.79 จุดหรือบวกขึ้นมาถึง 0.61% ถือว่าเยอะนะฮะ1วันเนี่ยบวกขึ้นมา 0.6% สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวลดลงเป็นวันที่2ติดต่อกันนะครับโดย SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงลบไป 16.85 จุดหรือลบไป 1.10% นะครับก็เป็นการปรับตัวลดลงไปตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคนะครับที่ปรับตัวลดลงกันแทบทั้งหมดจากดัชนีตลาดล่วงหน้าของสหรัฐนะครับที่ปรับตัวลดลงแรงกว่า150 จุดนะครับ การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เพียงช่วงสั้นๆในช่วงเปิดตลาดเท่านั้นเองนะฮะไม่กี่สิบนาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงตลอดการซื้อขายนะครับโดยเฉพาะในตลาดช่วงบ่ายเนี่ยปรับตัวลดลงแรงนะฮะบางช่วงเนี่ยปรับตัวลดลงไปมากกว่า20จุดนะครับแต่ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ หุ้นเดลต้านะครับยังคงปรับตัวลดลงแรงนะฮะโดยปรับตัวลดลงไปถึงประมาณ 8% นะครับส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 5.6 จุดนะฮะสำหรับหุ้นเพียงตัวเดียวนะครับ ส่วนหุ้นในกลุ่มพลังงานนะฮะทั้งน้ำมันและโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับส่วนค่าเงินบาทก็ทรงตัวที่ระดับเหนือ30บาทได้นะครับ นักลงทุนต่างชาตินะครับก็ขายสุทธิออกมาแล้วนะฮะหลังจากที่ซื้อสุทธิมาหลายวันติดต่อกันนะครับโดยขายออกมา576ล้านบาทนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงไป 1.13% หลักๆก็มาจากวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นแหละนะครับเพราะวันศุกร์นี้ลบไป 1.1% นะครับหุ้นในกลุ่มสินค้าเกษตรปรับตัวเพิ่มขึ้นดีที่สุดบวกขึ้นมาถึง 9% นะครับกลุ่มอาหารบวกขึ้นมา 2.6% แล้วก็ท่องเที่ยวบวกขึ้นมา 1.7% นะครับส่วนกลุ่มที่ปรับตัวลดลงแรงที่สุดก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ลบไปถึง 16% นะครับขนส่งลบไป 4.97% แล้วก็ REIT ลบไป 2.3% นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันศุกร์ที่ผ่านมาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ปรับตัวลดลงดัชนีหลักทั้ง3ปรับตัวลดลงทั้งหมดนะครับส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้4สัปดาห์ติดต่อกัน การประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่า 1.9 ล้านล้านเหรียญนะครับของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่คุณโจไบเดนนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อตลาดนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่ตลาดคาดไว้อยู่แล้ว ถัดมานะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวลดลงกันทั้งหมดนะครับมีเพียงตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เพียงตลาดเดียวนะครับจากการฟื้นตัวของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่แล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินนะครับส่วนตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลดลงแรงเลยนะครับจากการขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ healthcare นะครับ สุดท้ายนะครับราคาทองคำนะครับมาปรับตัวลดลงแรงในการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยปรับตัวลดลงไปเกือบ 1% นะครับเนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าแบบเร่งตัวขึ้นมานะครับบวกขึ้นมาแบบ เกือบ 0.7% ทีเดียวนะครับในวันเดียวนะครับมันก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงได้นะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกนะครับในวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ